สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับวันนี้ผมมีเรื่องราวชวนจั๊กจี้ว่าวิวสยิวหัวใจมาฝากสาวๆของผมกันอีกเช่นเคยนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าผู้ชายชอบน้องสาวผมยาวหรือแบบเกลี้ยงๆนะครับอันนี้นะฮะผมบอกตรงๆผมศึกษาและค้นหาข้อมูลมาจากประสบการณ์ความชอบส่วนตัวด้วยนะฮะแล้วก็จากการที่พูดคุยกับเพื่อนๆทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเพื่อนผู้ชายต่างๆหรือเวลาคนมาปรึกษาหารือผมเนี่ยตลอดช่วงเวลาที่ผมเติบโตมาเนี่ยฮะเก็บเกี่ยวข้อมูลมาฝากสาวๆของผมกันได้ประมาณนี้นะฮะมีผู้หญิงหลายคนเลยโดยเฉพาะผู้หญิงไทยเนี่ยนะครับที่วิตกกังวลว่า ไอ ผมใช้คำขอใช้คำว่าเส้นผมนะฮะเส้นผมบริเวณน้องสาวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะปล่อยตามธรรมชาติหรือควรจะตัดแต่งหรือควรจะโกนจะแว็กให้เกลี้ยงเกลานะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมขอบอกสาวๆไว้เลยว่าความชอบของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันโดยเฉพาะความชอบของผู้ชายเนี่ยนะฮะ ผู้ชายบางคนนะครับก็ชอบลักษณะที่เป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาติคือไม่ตัดไม่แต่งไม่แว็กไม่โกนไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับเนื่องมาจากว่าเวลาที่ สาวๆเนี่ยถ้าสมมติไม่ตัดไม่อะไรตามธรรมชาติเนี่ยเวลาการใช้ชีวิตประจำวันนะครับมันก็จะมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรออกมาตามธรรมชาติซึ่งไอ้กลิ่นเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันเป็นฮอร์โมนเป็นกลิ่นจากฮอร์โมนร่างกายเป็นกลิ่นของฟีโรโมนนะฮะฮอร์โมนเพศหญิงนั่นแหละนะครับซึ่งฝ่ายชายบางคนที่ถ้าเขาชอบประมาณเนี้ยชอบความเป็นธรรมชาติชอบความดิบๆชอบความเถื่อนๆความที่แบบว่าไม่ต้องปรุงแต่งใดๆเนี่ยผู้ชายลักษณะเนี้ยเขาจะชอบแบบที่ไม่แตะไม่ตัดไม่แต่งไม่อะไรเลยนะฮะดังนั้นจะรู้ได้ว่าเขาชอบไม่ชอบยังไงนะครับผมแนะนำนะถ้าคุณเป็นแฟนกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ยนะครับสาวๆสามารถถามแฟนได้ตามตรงเลยนะครับว่าตัวเองชอบให้เขาสั้นๆเกลี้ยงๆหรือชอบให้เขาเป็นแบบนี้นะฮะถามไปได้เลยไม่ต้องเขินอายนะครับหรือถ้าเขินอายแกล้งถามตอนเขาเมาหรือตอนคุณเมาก็ได้หรือตอนนอนกอดกันอยู่ใกล้ๆจะหลับแล้วเหมือนแบบกระซิบกระซิบเอาผ้าห่มปิดหน้าแล้วถามเขาก็ได้ว่าชอบแบบไม่มีผมหรือแบบมีผมนะฮะอันนี้จะได้มันตรงจูนกันแล้วตรงกับความต้องการของผู้ชายของคุณอย่างแท้จริงนะครับอย่าไปคาดเดาหรืออย่าไปเอาตามแบบว่าอ่ะเห็นทางนั้นเขาบอกมาว่าคนส่วนใหญ่ชอบอย่างนี้หรือไปอ่านบทความเมืองนอกเขาบอกมาว่าผู้ชายส่วนใหญ่ชอบอย่างนี้บางทีผู้ชายของเราเนี่ยผมจะบอกสาวๆไว้นะฮะเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายส่วนใหญ่ก็ได้นะฮะเขาอาจจะเป็นผู้ชายส่วนน้อยก็ได้นะครับดังนั้นผมแนะนำว่าให้ถามก่อนนะครับจะตัดจะโกนจะแว็กจะเลเซอร์หรืออะไรก็ตามถามแฟนของคุณก่อนดีกว่าว่าเขาชอบแบบไหนจะได้โดนใจแล้วก็ไม่ผิดไปจากความชอบที่ ผู้ชายของคุณเขามีอยู่ในใจนะครับอ่ะเหมือนที่บอกไปว่าบางส่วนเขาก็จะชอบแบบธรรมชาติแบบไม่อะไรเลยเพราะว่าเวลาธรรมชาติเนี่ยมันจะมีกลิ่น กลิ่นทางเพศของเพศหญิงออกมาได้อย่างเต็มที่นะฮะแบบที่1นะฮะแบบที่2คือแบบตัดแต่งในที่นี้คือ ใช้กรรไกรนะครับเคยมีคนสอบถามผมเยอะเหมือนกันว่าไม่อยากโกนแต่จะทำยังไงจะตัดสั้นยังไงบางทีถ้าใช้แบตเตอรี่เล็กๆตัดมันก็สั้นเกินไปหรือบางทีเอากรรไกรตัดก็ไม่กะน้ำหนักไม่ถูกนะฮะอันนี้นะจากประสบการณ์ที่ผมไปสอบถามหลายๆคนมานะครับเขาบอกว่า สาวๆสามารถใช้หวีเนี่ยหวีที่เป็นหวีซี่เนี่ยนะฮะลองไปตรงเส้นผมนะฮะเสร็จแล้วคุณก็กรรไกรตัดซอยเหลือความยาวไว้พอประมาณอย่าให้สั้นเกินไปนะฮะเพราะถ้ามันสั้นเกินไปอย่างเช่นคุณเอามีดโกนหรือคุณเอาแบตเตอรี่ไถเนี่ยบางทีสั้นเกินไปเนี่ยมันจะเกิดอาการคันในร่มผ้านะฮะคันในร่มผ้าแล้วมีหนำซ้ำนะถ้าคุณไปโกนอันนี้เป็นข้อห้ามเลยนะห้ามเอามีดโกนหรือที่โกนหนวดอะไรอย่างเงี้ยไปโกนเด็ดขาดนะครับเพราะเวลามันขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดอาการคันและระคายเคืองแล้วบางทีมันจะเกิดขนคุดสาวๆเคยเห็นขนคุดไหมขนคุดที่เวลาขนมันขึ้นมาแล้วมันไม่ทะลุผิวหนังออกมาแล้วมันจะเป็นรอยแดงๆเป็นจุดแดงๆบางคนอักเสบเป็นหนองก็มีนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังเวลาตรงเนี้ยตรงในที่ลับเนี่ยเวลามันเราไปโกนมันเนี่ยเวลาใส่กางเกงในฟิตฟิตหรือกางเกงยีนฟิตฟิตหรือกางเกงอะไรก็ตามที่มันฟิตแล้วมันอับเนี่ยตลอดเวลาประจำวันเราเดินกิจวัตรประจำวันมันจะเสียดสีมันจะถูไปถูมาเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดการระคายเคืองการอักเสบหรือการเกิดขนคุดได้นะฮะอันนี้ไม่ควรทำที่สำคัญเลยมันจะคันมากถ้าคุณไปโกนมันมันจะคันมากอย่าทำเด็ดขาดนะครับถ้าอยากตัดแต่งผมแนะนำอย่างที่บอกคือเอาหวีรองแล้วก็เผื่อความยาวไว้หน่อยอย่าให้มันสั้นกุดจนเกินไปนะครับอันนี้มันก็จะ safe ในระดับหนึ่งนะฮะอันนี้แบบที่2นะฮะตัดแต่งนะฮะแบบที่3คืออันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับสำหรับคนที่ชอบความสะอาดความเกลี้ยงเกลานะฮะโดยเฉพาะถ้าคุณไปถามแฟนคุณแล้วแฟนคุณบอกว่าชอบเกลี้ยงๆชอบแบบเหมือนไม่มีขนเลยไม่มีผมเลยอย่างเงี้ยนะฮะผมจะบอกว่าคุณควรจะใช้วิธีการเลเซอร์หรือไม่ก็แว็กซ์นะครับช่วงนี้ โควิดพวกสถานเสริมความงามอาจจะปิดนะครับแต่เดี๋ยวรอพอเปิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยคุณสามารถไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตได้ว่ามีสถานเสริมความงามที่ไหนเขารับแว็กซ์ตรงนี้นะฮะมันจะมีทั้งวิธีการแว็กซ์นะฮะแล้วก็วิธีการทำเลเซอร์ผมไปสอบถามสาวๆมาหลายคนเขาบอกว่าเลเซอร์เนี่ยมันจะอยู่ได้นานกว่าแว็กซ์แล้วเวลาผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยตรงน้องเนี่ยมันจะนุ่มนะฮะมันจะไม่ขึ้นมาแล้วเป็นตอแข็งๆเหมือนเราไปโกนมันนะครับอันนี้คือวิธีการที่ปลอดภัยแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมอยากให้สาวๆเนี่ยค้นคว้าข้อมูลหน่อยหนึ่งเปิดอินเทอร์เน็ตหน่อยหนึ่งเปิด Google ก็ได้ง่ายสุดแล้วก็ลองอ่านพวกรีวิวพวกคอมเมนต์ของพวกสถานเสริมความงามต่างๆว่าที่ไหนเขาทำแล้วดีที่ไหนทำแล้วปลอดภัยนะฮะมันไม่มีอันตรายอะไรถ้าคุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองนะครับอ่ะทั้งหมดทั้งมวลวันนี้ก็นำความรู้มาฝากสาวๆเพื่อจะได้ตัดสินใจถูกว่าตัวเองควรจะทำยังไงดีนะครับแต่ถ้าถามผมนะใจผมนะตัวผมเนี่ยผมชอบแบบเกลี้ยงๆเพราะอะไรเพราะหนึ่งคือสะอาดในเรื่องกลิ่นอย่างบางคนทำงานทั้งวันหรือบางคน ใส่ผ้าอนามัยหรือแคร์ฟรีทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยบางทีกลับมาถึงบ้านตอนเย็นมันจะเกิดความอับความคาวกลิ่นของน้องสาวมันจะรุนแรงนะครับแต่ถ้าคุณเกลี้ยงๆเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องกลิ่นไม่ให้มันรุนแรงหรือบางทีทำความสะอาดล้างเรื่องอะไรมันก็ง่ายมันก็ดูน่ามองนะฮะแล้วผมเชื่อว่าผู้ชายส่วนใหญ่นะฮะโดยเฉพาะผู้ชายที่แบบว่าโตมากับวัฒนธรรมที่แบบจะต้องดูรูปเซ็กซี่ภาพเซ็กซี่หรือหนังเซ็กซี่เนี่ยนะครับเขาก็จะชินตากับภาพที่เห็นน้องสาวที่เกลี้ยงๆนะฮะที่ไม่มีผมนะฮะแล้วผมเลยเชื่อและมั่นใจว่าผู้ชายส่วนใหญ่มักจะชอบแบบเกลี้ยงๆนะฮะดังนั้นก็ดูตามความเหมาะสมแล้วก็อย่าลืมย้อนไปฟังตอนแรกที่ผมบอกว่าต้องถามผู้ชายของคุณหรือแฟนของคุณว่าจริงๆแล้วเขาชอบแบบไหนนะครับแล้วก็เอามาปรับกับความชอบของตัวเองแล้วก็ทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสะดวกกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับถ้าใครมีคำถามหรือสงสัยในเรื่องเหล่านี้นะครับสาวๆสามารถทักไลน์มาถามผมได้ที่ LINE แอดนี้นะครับขึ้นอยู่ข้างๆนี้นะครับ @trainer นี่นะครับหรือถ้าใครจำไม่ได้หรือขี้เกียจพิมพ์นะครับคุณดูผมอยู่ใน Facebook ลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างบนนะครับถ้าคุณดูผมอยู่ใน YouTube นะฮะลิงก์ไลน์ผมจะอยู่ข้างล่างนะครับในไลน์นี้สาวๆสามารถสอบถามเข้ามาปรึกษาเรื่องปัญหาทางเพศสัมพันธ์หรือเรื่องบนเตียงได้เลยนะครับพร้อมกับสอบถามเรื่องคอร์สออนไลน์ก็ได้เพราะผมมีคอร์สออนไลน์อยู่หลายคอร์สที่ทำให้คุณเข้าใจในเรื่องเพศได้มากมายนะฮะยกตัวอย่างเช่นพื้นฐานกายภาพของผู้หญิงผู้ชายในคอร์ส Bed Bible เนี่ยผมจะสอนหมดเลยว่าเราจะทำตัวยังไงให้ดูดีให้ดึงดูดกับเพศตรงข้ามได้ในเรื่องบนเตียงนะฮะถ้าใครที่แบบอ่อนด้อยประสบการณ์หรือความรู้น้อยในเรื่องเหล่านี้นะครับมาเรียนรู้กับผมได้ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Bed Bible นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมมีกลุ่มปิดเป็นกลุ่มลับนะฮะกลุ่มพิเศษที่รับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นผู้หญิงที่อายุ 20 ปีขึ้นไปเนี่ยอย่างหัวข้อเนี้ยผมก็ได้มาจากในกลุ่มลับนี้นะครับชื่อว่ากลุ่ม Secret Room Plus นะครับถ้าสาวๆคนไหนสนใจอยากเข้าไปอยู่ใน community นะฮะหรือเป็นสังคมที่มีแต่ผู้หญิงล้วนนะครับสมาชิกสามารถตั้งกระทู้แล้วมาถามตอบปัญหาเรื่องนี้กันได้นะฮะก็สอบถามเข้ามาได้ที่ LINE @trainer เช่นกันนะครับวันนี้เอาความรู้มาฝากสาวๆของผมไว้เท่านี้นะฮะสงสัยหลายๆคนฟังแล้วจั๊กจี้ตามไปด้วยนะครับแต่ก็ขอให้เป็นประโยชน์แล้วนำไปปรับใช้ให้รักของคุณมีความสุขนะครับแล้วเจอกันครับ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาในบทรักขาดประสบการณ์เรื่องบนเตียง อยากเพิ่มเสน่ห์สีสันให้ชีวิตรักของคุณและคู่ของคุณแฮปปี้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์วิกนะครับ บทเรียนของ Bed Bible จะช่วยสอนให้คุณเข้าใจผู้ชายถึงจุดสัมผัสที่จะกระตุ้นเร้าอารมณ์ของคุณและคู่รักของคุณ สร้างบรรยากาศให้ห้องของคุณเป็นห้องที่เร้าใจ เสื้อผ้าแบบไหนที่แต่งออกมาแล้วมันจะเร้าใจเขา มันจะทำให้เขาอยากกลับมาบ้าน อยากกลับมาหา ผมมีคำตอบให้คุณ ผมจะบอกหมดเลยฮะ ตั้งแต่วิธีการจับยังไง ปลุกเร้าอารมณ์ยังไงนะคะ ในบทเรียนของผมจะมีรายละเอียดต่างๆที่สาวๆบางคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ผมจะมีชาร์ตมาให้คุณดูว่าน้องเคผู้ชายส่วนใหญ่เนี่ย13 แบบ รูปทรงเขาเป็นยังไง แต่ละทรงของน้องเคเนี่ย จะสามารถมาประกอบในท่ารักแบบไหน ในบทเรียนของผมก็จะบอกว่าจุดไหนบ้างที่คุณจะเกิดความรู้สึก นอกจากท่าทางลีลาต่างๆ แล้วเนี่ยเทคนิคเล็กๆ น้อยๆหลายๆอย่างที่ผมเก็บมาฝากกันเนี่ยมันจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณแฮปปี้และมีความสุขในเกมรักมากขึ้นนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีสิ่งนี้ไว้มีความรู้ในเรื่องเหล่านี้ไว้ มันเหมือนเป็นอาวุธครับ ให้ความรักของคุณเนี่ยมันฉ่ำหวานอยู่ตลอดเวลานะฮะสำหรับใครที่รู้สึกว่าความรักมันจืดชืดลงแล้ว บทรักมันเริ่มห่างหายไปแล้ว มาพบกับผมใน Bed Bible แล้วคุณจะเรียกชีวิตชีวาในชีวิตรักของคุณให้กลับมาใหม่ ให้สดชื่นแจ่มใสซาบซ่าน อันเนี้ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทุกคนควรรู้แล้วควรจะมีนะฮะ คัมภีร์แห่งเสน่หาอันนี้ Bed Bible นะฮะ ฝากให้ติดตามกันนะครับ